เริ่มแล้วนะคะคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตจ้าตอนนี้อีหลาแต่งหน้าอยู่จ้า
สวัสดีค่ะ
ว้ายเปิดตัวนางเอก
เวลคัมคะแม่ของเขามา แม่มากรุงเทพรถติด
ราชินีลำเพลิน
แม่มาแต่อันว่าลำไอดอนแม่ก็เลยได้มาสาว ขาดได้ยังไงล่ะก็อุ๋งอิ๋งเหงาไง
ปาด
พ่อหมอนอิงเหงาหู
มือนี่
มาหันกระหลักทิชชู่กระโดด สวัสดี
แม่มีไว้ทำไมล่ะแม่ก็มีไว้ให้ลูกรัก
แม่ก็มีไปให้ลูกตูด
ลูกรักแหม
ลักขโมยบอก
รักขโมย
เนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอโทษด้วยค่ะ อยากสิเฮ็ดหยังก่อนเลยใหญ่แต่ละคนคนข่อย ไม่ไงฝ่ายโอ๊ย
ดีกูกับฟ้อง ตอนไหน
ตอนนี้ละเย้ฮึบ
ปาว่าคือชิวแถบปาว่าก็เรียนไปตรงนึง คืนตอนไหนเนี่ยอันนี้
นี่แหละหน้าบัดเน่า
สูงคือไฟใหม่มาจูว่าแถบทางวันเจ้าไฟใหม่ก็โง่
โอ๊ยไม่ไงอ๋อมแอมนางเอกข่อยฝากกล้องอีกแล้ว
ฝากน้ำแน่พี่ฝากกล่องน้ำแน่
ฝากกล้องอีกแล้ว
แต่ว่าเอามุมข้างว่าน้อง
ฝากกล้องอีกแล้ว
อย่ามาตำกล่องข่อยได้ไปท้ายน้อง
โอ๊ย อ้าวยุบมันได้ขยัน
ไม่อยู่บนเวทีนะคะไม่อยู่บนเวทีนะคะ พี่ลาไปบอกคนนะ
ปาว่า
ไม่อยู่บนเวทีไปบอกคนหน่อย
แต่หนังมันไม่ไฟส่ง ไฟอยู่หรอ
วันนี้มาลัยพี่หมอนอิงก็ทำไว้แล้วนะคะ วันนี้เป็นรูปหัวใจเพราะว่า พี่หมอนอิง เฮ็ด ถ้าไม่น้อยเฮ็ดจะเป็นรูป นกรูป แมงกะบี้ วันนี้ก็เป็นรูปหัวใจก่อนนะคะสลับกัน โอ๊ยพระเอก
แต่ละคน
อีหลากำลังซ้อมเพลง
โอ้ แต่ละวันแต่ละเดย์
แต่ละมือแต่ละเจ แซวไอาย
แต่ละวัน
สีเหลืองนะ สีเหลืองจังใดบ่ได้โป้ได้ล่ะอายใส่ส่งอยู่
ฉันไม่ได้บอกจ้ะฉันไม่ได้บอก
เออ ก้อยแม่นบ่จ้าบ่ได้โป้
ไม่เชื่อมีไม่เชื่อ
ไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาดูตอนอีหลาเฮ็ดผมแล้วก่อนนะจ๊ะ ทั้งเฒ่าเทิงสดใส เว้าให้มันลบลิขสิทธิ์ นี่ ใช่ น่ารักเชียว อันเป็นหยังคือจงเปลี่ยนสูตรป่านสิบ่คืนนี้จักเทียแท้แม่เอ้ย
ที่หลัง ที่โหลมูเนาะ ที่โหล
ได้ลาก่อนหมู่นะแม่เนาะ <laughs> แล่นนะแม่เนาะ
แลนอยู่ มากกันในแลนตอนนี้ก็สิได้แลน
เออ
สิได้แลนผู้เดียวโบด จอยไปเลย
เอา
เราไม่ยังสิได้ไทย
ไม่หยังสิตายเขาแต่ว่าแข่งกล้องแข่งบ่ไป
FC มารอถ่ายรูปสิ
บอก มันต้องทายไห้แม่
ขนาดโทรศัพท์ยังไปอยากไทยเนาะ
รถไม่จอดนี่ล่ะไม่จอดนี่ล่ะ
โทรศัพท์ยังข้างเนาะ
กันบอ เห็นแตะดาก เห็นแตะดากแตะดากตัว กล่องมันแพงมันซุ่มไหม
แต่มึงมาเห็นมันกับผู้ให้
เดี๋ยวเห็นอียักษ์นี่กันเลย
เป็นตะลอยองค์ลงอยู่ในน้ำดีเนาะตีโป้งแหม
เบิ่งพี่น้อง เพราะว่าสินมันเป็นตะร้อยดีว่าได้ว่ายังจับ
บ่ได้ว่าเจ้าเด้เดี๋ยวนี้ค่อยว่าสินเป็นตะตีโป้งดี
ป้าพอดีเขาส่ง
โทรศัพท์พ่อ
ร้านโบแม่เพื่อล้างการแท้
ยืนอยู่นี่เห็นสตีนมันแพงกูเนาะโบไหม
อันนี้เนี่ยค่ะ
มันบาป
อันนี้สาวเรื่องอาหารเห็ดช่วงหนารักขึ้นน้องแน่มือได้เห็ดที่ยังคนถือลูกคมขืนออกมาจากงานนี่ล่ะ
เฮ้ยเตี้ย ตอนนี้มันเป็นตะเบิง เอาช่องนี้มันเป็นตะเบิง
เบิ้งไว้เราไปเห็ด
นะ
มึงเอาช่องนี้เลย
ไป
แพ้คนมันไข่รถ
ล็ อกไว้บ่
แพ้คนมันไข่รถ
เออ
มึงอันนี้นะเอาสองโบแม่เอาโบเดียว
เออ
จบ
ภาคหนึ่งกับภาคสองติ
เออ
แม่กับลูกเนาะ
ฟ้า
จริงเหรอวะ
จ้ะ ผมจริงค่ะ
ผมยาวไว้เถอะ
ผมยาว
ใส่อย่าง
ความจริงเหรอ
มาเป็นมิกตอนแรก
น้ำตาลและโซดาเนาะ
ไม่เปลี่ยนสาว
เราเขาก็น้ำตาล
ก็เราติดต่อเสียงเลย
ได้
เดี๋ยวโทรศัพท์มาอย่าลีลา เป็นไงบอกไงวะ
ใส่น้อง
ได้อย่าลีลา
อันนี้กลับไป
เอ
ลาสิพี่เกียงอ่อนพ่อแม่เอฟซีหนาเวทีจังไหนเนาะ
ต้องขึ้นมุกด้วยนี่
กินง่ายพ่อกับไปนางขึ้นตั้งเก้าอี้เนาะ
ขอบคุณดอกไม้จ้า
ไม่ได้ไทยดีหรอกเจ้า
เอาแล้วเริ่มแล้ว
โอ้ยจะถึงแล้วเฮียไม่อยากเข้าดมมึงที่ไหนพี่มอสที่สุดกินนะ
เขาใช้เลสซิซิเมซิเมต
อันนั้นแนวลากดัก
เอาเหรอ หอมใหญ่ๆใหญ่
เราบอกกันอยู่แหลมฉบังนะครับพี่น้องครับ
วันนี้วันดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาใส่ทั้งวันได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องกันแค่ที่สามกันไป
โอ้ยสาไปไหนกัน
เดี๋ยวนะครับ
ไปตรงกันที่สามกันไป
ลูกค้า
สีทอง
พอโจก็ลงมาแล้วจ้า
อันนี้เป็นยังเหลืองพระ ใส่เรากับมันเป็นสีโอ้ยเดี๋ยวหัวเดี๋ยวผมบอกว่าไม่เอาลงนิมิตมาใหม่นี่
โอ้ย
ตาสัตว์ก็เป็นคุ้มมัน
คิดว่าท่าน
คุ้มมันนี่แหมคุ้มเนี่ยป่าที่เขาโยนสมัยน้อยๆเคยเห็นบ่
โอ้ย อันที่เขาโยนนั่นโยนเหรียญแข่งกันนั่นคันว่าคุ้มลูกแก้วกับสิฮูจักน้ำอยูอันดีดดีดลูกแก้วอันนี้คุ้มเหรียญไหม
ท่านการ์ตูนยางตัวละบาทบางซุ้มโมกุลซุ้มอย่างไรไหม
ยศคุ้ม
ยศขุมกับพอกัน
ยศเมธยศ
บางแต่โป เอิญคือการประบางแต่โป
บ่
เอิญ
เห็นบ่ได้รถยังบ่หุ่นยาง
เป็นไม้ไผ่แล้วเขาแบบเอาลูกบอกนูนใส่แล้วไป
ตำ
โอ้ยมันอยู่ในเมืองเราเรื่อง
เล่นว่าเป็นเล่นเกมเนี่ยอาสอง
โอ้ย
เล่นนี่จะวิ่งนิ่งเห็นไหม ที่มันเล่นตอนเขียนตัวย่อเล่นอย่างคนเองพูดจาก
ก็เล่นบอกทองเป็นไหม
การเรียนต่อยกัน ม้วนขนาดนี้
มันมาได้เลย
อยากถ่ายรูปนะ อ๋อ